สิบ นกุลปิตาคหบดีเอตทัคคะ ผู้มีความคุ้นเคยพระพุทธเจ้า เป็นเศรษฐีเมืองสิงคุมาลคีรี แคว้นภัคคะ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสาวกจำนวนหนึ่งมายังเมืองสิงคุมารคีรี นกุลปิตาและภรรยาพร้อมด้วยชาวบ้านมาเฝ้าพระพุทธเจ้า สองสามีภรรยาเมื่อได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วเกิดความรักเหมือนว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรของตน และกราบลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า แล้วพูดว่าลูกเอ๋ย เจ้าทิ้งพ่อแม่ไปเสียนาน บัดนี้เจ้าไปอยู่ที่ใดมา สร้างความสับสนแก่ผู้คนณที่นั้น เหตุไฉนจึงกล่าวเช่นนั้น พระพุทธเจ้าเห็นสามีภรรยานั้นมีอารมณ์ที่สงบเป็นกลางแล้ว จึงแสดงธรรมให้อยู่ในโสดาปัตติผล แล้วเล่าเกี่ยวกับอดีตชาติว่าสองสามีภรรยานี้เคยเป็นบิดามารดา เป็นปู่เป็นย่าเป็นอาเป็นน้าอย่างละห้าร้อยชาติ จึงมีความรักและความผูกพันไม่สามารถสะกดกั้นความรักนั้นได้ พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งมายังเมืองนี้อีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ก็พบสามีภรรยาอยู่ในวัยชราแล้ว สองสามีภรรยาได้กราบบังคมทูลโดยเบญจาคประดิษฐ์และอาราธนาพระพุทธเจ้าไปที่บ้านเพื่อถวายภัตในวันรุ่งขึ้น และพระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งให้นกุลปิตาเป็นเอตทัคคะผู้มีความคุ้นเคย สวัสดีค่ะ